สวัสดีตอนเช้านะคะสำหรับวันนี้จะเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งวันนี้ที่บ้านเมย์จะอยู่กันทั้งบ้านเลยปามาก็หยุดไม่ได้ทำงานสำหรับคลิป one day ในวันนี้นะคะ ก็จะมีเคลียร์งานทำงานบ้านแล้วก็น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะลุกขึ้นแล้วก็ไปกินข้าวข้างล่างนะคะมาเตรียมข้าวไว้ให้ข้างล่างแล้ว อันนี้คือเมนูอาหารเช้าของเรานะคะ ก็คือข้าวต้มปลาใช่ไหม
ข้าวต้มปลารวมมิตร
แล้วก็มีหมูมีเครื่องในอะไรประมาณนี้อันนี้ของน้องก็กินเป็นข้าวต้มเหมือนกัน เขาให้เยอะมากอะร้านนี้ดูดิปลาคือเป็นแบบปลากระพงปลาหรือว่าปลาอะไร
กระพง
ชิ้นใหญ่มากให้เยอะมากถุงหนึ่งอะ80 บาทเมย์แบ่งกับมิ้นคนละครึ่งคุ้มมากทุกคนต้องบอกพิกัดไหม
ตลาดพัฒนาการ ไม่รู้ตลาดอยู่ในซอย
เขาจะหาเจอไหมตลาดแล้วใหญ่
เมย์ว่ามันต้องมีขิงพวกข้าวต้มอะแต่มนไม่กินมีน้ำสตรอเบอรี่ปั่นกับกล้วยแล้วก็ใส่เสาวรสแล้วก็ใส่ยาคูลเนี่ยอร่อยมากทุกคนไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยอะ
อย่าลืมจ่ายค่าน้ำให้ม้าด้วยนะ
ถึงวันแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
แล้วค่าไฟอะ
ค่าไฟจ่ายไปแล้ว
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนคืออิ่มมากวันนี้ เดี๋ยวเราจะมานั่งทำงานนิดนึงเพราะว่าวันนี้อ่ะเมย์มีคลิปที่จะต้องลงเมย์ถ่ายคลิปเมื่อวานแล้วก็จะต้องลงวันนี้แต่ก่อนอื่นอ่ะขอตั้งกล้องก่อนตั้งแต่ช่วงโควิดเป็นต้นมาคือเมย์จะอยู่บ้านแบบแทบจะเกือบทุกวันเลยทุกคนมีแบบออกจากบ้านวันสองวัน เวลาที่เมย์จะทำอะไรอ่ะอย่างเช่นซื้อของเข้าบ้านเมย์ก็จะใช้แอปพลิเคชันสั่งออนไลน์เข้ามา หรือว่าเวลาจะจ่ายพวกค่าน้ำค่าไฟบิลอะไรต่างๆเมย์ก็ใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์เนี่ยแหละเป็นการจ่ายแอปพลิเคชันที่เมย์ใช้จ่ายนะคะ จะชื่อว่าแอปพลิเคชัน easyBills ที่เป็นสีขาวรูปนกสีเขียวตรงนี้นะคะสำหรับแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ เข้าไปใน App Store หรือว่า Google Play แล้วก็search คำว่า easyBills ได้เลยสำหรับแอปพลิเคชันเนี่ยเขาสามารถจ่ายได้ทั้งพวกค่าสาธารณูปโภค ก็คือค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมรวมไปถึงพวกค่าภาษี ค่าประกัน ค่าอะไรต่างๆ คือสามารถจ่ายได้หมด หรือว่าจะเติมเงินพวก Easy Pass อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะทุกคนสำหรับแอปพลิเคชันเนี่ยเขารับบัตรเครดิตทุกประเภททุกธนาคารไม่ได้จำกัดอะไรเลย เดี๋ยววันเนี้ยเมย์ใช้แอป easyBills เนี่ยแหละเป็นตัวในการจ่ายเงินค่าน้ำให้กับมาม่านะคะ ไม่งั้นจะโดนนางว่าเอา เพราะว่าเมย์ผัดมาหลายวันแล้วหลังจากที่เราโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วเราก็เข้าไปในแอปพลิเคชันได้เลย พอเข้ามาแล้วเขาจะมีขึ้นให้เราทำการล็อกอินใช่ไหมแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า มันวุ่นวายต้องลงทะเบียนหรือว่าต้องไปเชื่อมนู่นเชื่อมนี่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องล็อกอินก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราทำการล็อกอินตัวแอปเขาจะทำการเก็บรายการโปรดเก็บประวัติการจ่ายของเราไว้ได้นะคะ พอเข้ามาปุ๊บหน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นรูปแบบที่เข้าใจค่อนข้างง่ายทุกคนมันก็เป็นปุ่มๆให้เราเลือกได้ง่ายมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนพอเข้ามาแล้วก็จะมีแบบพวกสาธารณูปโภค พวกเติมเงิน พวกเติม e-wallet อะไรเงี้ยเราก็เลือกตามที่เราต้องการอย่างของเมย์เมย์ต้องเลือกเป็นสาธารณูปโภค เพราะว่าเมย์จะต้องจ่ายค่าน้ำใช่ไหมพอหลังจากที่เรากดคำว่าสาธารณูปโภคเข้ามาแล้วเขาก็จะมีให้เลือกเลยว่าเป็นของอะไรอย่างของเมย์จะเป็นการประปานครหลวงนะคะพอกดเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำการสแกนบาร์โค้ดกัน พอเราสแกนบาร์โค้ดเสร็จเขาจะให้เรากรอกบัตรเครดิตเราก็ทำการกรอกบัตรเครดิตของเราลงไปได้เลยสำหรับตรงนี้อาจจะต้องขอข้ามไปเผื่อแบบข้อมูลรั่วไหลนะคะ หลังจากที่เรากรอกเลขบัตรเครดิตของเราอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะเขาจะพามาในหน้าสรุปรายการชำระเงินนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลย ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีก็เสร็จแล้ว คือไม่ถึง 5 นาทีประมาณแบบไม่ถึง 3 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นแอปที่แบบง่ายสะดวกแล้วก็จบแค่โทรศัพท์ในเครื่องเดียวได้เลย อย่างที่เมย์บอกไปทุกคนคือสามารถล็อกอินก็ได้หรือว่าไม่ล็อกอินก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราทำการล็อกอินอ่ะเขาจะสามารถตั้งค่ารายการโปรดสำหรับจ่ายบิลทุกเดือนได้ แล้วก็ตั้งค่าวันเตือนจ่ายได้ รวมไปถึงบันทึกเลขบัตรเครดิตเอาไว้ได้นะ เผื่อแบบครั้งต่อไปไม่จำเป็นที่จะต้องมากรอกเลขยาวๆ เราแค่ทำการกรอกเลข CVV 3 ตัวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เขาสามารถเก็บประวัติการจ่ายบิลของเราไว้ด้วยนะ พอจ่ายเสร็จเขาก็จะมีเป็น e-receipt ส่งมาให้เราทาง mail นะคะ เป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆ ก็เดี๋ยวเมย์จะมาทำการตัดคลิปต่อ พอตัดคลิปเสร็จปุ๊บเมย์ต้องทำงานบ้านแล้ว เพราะว่าที่บ้านเมย์จะทำงานบ้านกันทุกๆวันอาทิตย์ ก็เลยจะค่อนข้างหนักๆหน่อยในวันนี้นะคะ อันนี้คือโฉมหน้าคลิปที่ต้องลงในวันนี้นะคะ ตอนนี้เมย์ใส่ไปได้แค่เทคใส่ไปได้แค่ข้อความ แล้วก็ตัดใส่สีอะไรไปแล้ว เหลือรูปที่ต้อง insert เข้าไปใจว่าจากร้านอะไร สายมาให้ เดี๋ยวเมย์ต้องทำการดูดฝุ่นทางบ้านก่อนนะคะทุกคนใช้เป็นเครื่องดูดฝุ่นอันนี้ในการดูด อันนี้คือผ้าที่เราต้องทำการซักนะคะ อันนี้คือแค่ถังแรกนะ อันนี้คือเสื้อ คือเยอะมาก น้ำยาที่ใช้นะคะจะเป็นของไฟลายคือที่จริงๆอ่ะจะใช้เป็นสีม่วงที่เป็นเสื้อหลากสีแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นสีม่วงแต่ว่ามันหมดก็เลยไปเอาสีชมพูมาใช้ก่อน อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ลองใช้แวนนิช ไม่รู้ว่าต้องใส่เยอะแค่ไหนอะใส่ไปนิดนึงแล้วกัน
แล้วเหรอ พี่ได้แบบระเบิดเถิดเทิงมาก แล้วทำไมเข้าโบสถ์ไปสวดรับอาราธนาศีลกับแล้วยังบอกเจ้าอาวาสว่าจะดูแลไอ้นี่อีก
สั่งพิซซ่ามาทุกคนเพราะว่ามาม่าอยากกิน อันนี้จะเป็นหน้ากุ้งค็อกเทล ส่วนอันนี้จะเป็นกุ้
กุ้งถังอะค่ะกุ้งถัง
งถังเหรอ อันนี้คือไก่นิวออรีเมนูโปรดส่วนอันนี้กุ้งเกาหลีสักอย่างไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า
อันนี้กุ้งเกาหลี
เมื่อกี้ไปทำงานบ้านมานะคะ ก็ไปกวาดบ้านแล้วก็ซักผ้า วันนี้คือผ้าเยอะมากเหนื่อยมาก แต่ว่าเมย์ไม่ได้ทำคนเดียวนะ คือน้องๆก็ช่วยกันทำด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของวันนี้ที่ต้องทำคือถ่ายคลิปนะคะ จะเป็นคลิปฮอลลาซาด้าที่เมย์ต้องลงภายในอาทิตย์นี้ ก็เดี๋ยวต้องมาทำการถ่ายคลิป แต่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อก่อน ไม่งั้นเสื้อมันจะซ้ำกันนะ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือบรรดาของที่ทำการแกะมาในวันนี้ เดี๋ยวรอติดตามคลิป Lazada Haul ดูนะ ก็จะเป็นของพวกนี้แหละที่เอามา unbox ให้กับทุกคนดู ลงคลิปไปแล้วนะคะทุกคนก็คือคลิปเปิดกุกระเป๋าผ้า 20 ชิ้นของเมย์อันนี้เลย ก็สามารถตามไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ ตอนนี้เมย์กำลังเอาของพวกเสื้อผ้าที่เมย์เอาไว้ขายเอามาใส่ในกล่องที่เพิ่งได้มานะคะ แล้วก็ทำการ ดูคลิป ตัวเอง ไปด้วย เย่ ทุกคนไปอาบน้ำมานะคะ แล้วก็ไปสระผมมาด้วย ปกติคือจะต้องเป่าพัดลมด้วย อันเนี้ยพัดลมสีแดงอันนี้ อุ้ยเจ๊เหมือนแบบงูอ่ะ งูบนหัว เมดูซ่า เหมือนเมดูซ่ามากตอนนี้ เมย์จะเป็นคนที่เป่าผมด้วยพัดลม เมย์จะไม่เป่าผมด้วยไดร์ เพราะว่าเวลาเป่าผมด้วยไดร์ผมมันจะดูกระด้างกระด้างอะ เป่าพัดลมแล้วมันรู้สึกโอเคกว่า แล้วมันก็ไม่มีความร้อนมาโดนผม ก็เลยรู้สึกดี จากคลิป one day ที่เมย์ถ่ายไปน่าจะ one day EP 1อะเมย์ไปล้างรูปมาทุกคนแต่ว่าเมย์ยังไม่ได้ทำการแกะรูปออกมาแล้วก็มาใส่อัลบั้มเลยเดี๋ยวจะทำการใส่อัลบั้มกันนะคะวันนี้น่าจะ ใส่ได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่ารูปมันมีทั้งหมดประมาณ800กว่ารูป อันนี้คืออัลบั้มของเรานะ จะเป็นใส่ไซส์ 4x6 ได้ฝั่งละ2รูปอันนี้ก็เท่ากับได้4รูปนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอารูปที่ทำการล้างอ่ะ ที่อยู่ในนี้เอามาทำการใส่นะคะ เมย์ไปล้างรูปมาพอรู้สึกว่ารูปสมัยนี้เวลาที่มันอยู่ในโทรศัพท์อ่ะเราไม่ค่อยได้ที่จะแบบเลื่อนมาดูอ่ะแต่ถ้าเป็นรูปสมัยก่อนอ่ะจะอยู่ในอัลบั้มใช่ปะอัลบั้มทั้งหมดที่เมย์มีที่บ้านคือเมย์จำได้เกือบแทบทุกรูปแล้วเพราะว่าเอามาเปิดดูบ่อยเวลาไม่มีอะไรทำอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะเก็บพวกความทรงจำต่างๆของรูปในครอบครัวเมย์รูปเพื่อนรูปตัวเองรูปอะไรอย่างเงี้ยเอามาใส่อัลบั้มน่าจะได้ดูบ่อยมากกว่านะคะมีเป็นแบบสมัยน้องยังเด็กๆอะไรเงี้ยเพราะนางชอบบอกว่าตอนสมัยเด็กๆอ่ะไม่ค่อยมีรูปที่อยู่ในอัลบั้มแต่ความจริงแล้วอ่ะคือป๊าเขาถ่ายแล้วก็ใส่เอาไว้อยู่ในโทรศัพท์มากกว่าเจ๊ไม่กล้าโชว์เลยอะรูปแต่รูปคือเป็นรูปแบบรูป rare item ของบ้านเราอะ
ไม่ต้องโชว์หรอก
เอาเป็นรูปเจ๊ละกันแต่ไม่ค่อยมีว่ะเจ๊ไม่ค่อยล้างรูปตัวเองอะ ก็จะมีรูปตอนไปไหว้เจ้าที่ป๊าถ่ายอะไรอย่างนี้ อันนี้เขาก็จะมีเป็นสติกเกอร์มาให้ด้วยเผื่อว่าจะติดว่าอันนี้คืออัลบั้มของรูปอะไร นี่คือเซตตอนที่ไปฮ่องกง ส่วนมากป๊าถ่ายแต่โมดเพราะโมดเป็นนางแบบให้ได้
โมเล่นกล้องนะ จะพอไหมเนี่ย
ไม่พอเพราะว่าเจ๊ซื้อมา ใส่ได้เป็นพันรูปเลย เนี่ยพอใส่แล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ทุกคน รูปสมัยก่อนเอยอะไรเอยรู้สึกว่าเอามาใส่เป็นอัลบั้มแล้วมันดูเป็นความทรงจำมากกว่าอย่างแบบอาหารอะไรเงี้ยเมย์ก็ล้างออกมานะเผื่อแบบในอนาคตเป็น10 ปีผ่านไปอะไรเงี้ยเผื่อลูกเผื่อหลานมาเปิดดูแล้วอันนี้คืออะไรเราก็จะได้แบบรำลึกถึงณวันนั้นได้
เหมือนที่หนูถามเมื่อกี้
ใช่ว่ามันคืออะไร
ว่ามันคืออะไร
<laughs> มันเยอะมากแล้วก็เหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ส่วนอันนั้นคือที่เหลือกำลังช่วยกันคัดอยู่ หมดไปแล้วนะคะสำหรับ1วันของเมย์ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ3 ทุ่มแล้ว แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการจ่ายพวกบิลสาธารณูปโภคต่างๆ ค่าน้ำค่าไฟ ประกันหรือเติมเงินพวก Easy Pass อะไรเงี้ยเมย์ก็ขอฝากแอปพลิเคชัน easyBills ไว้นะตรงนี้นะคะ จะเป็นแอปพลิเคชันอันนี้ที่เมย์พูดไปนั่นแหละ ก็ลองไปโหลดแล้วก็ลองใช้งานกันได้ เพราะว่ามันสะดวกจบแล้วก็ครบภายในแอปเดียว ก็ไม่จำเป็นที่ต้องออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมมันก็ออกไปข้างนอกได้ไม่ค่อยสะดวก ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย